พ่อแม่พี่น้อง
กูบ่กล้าปะ
ครับ
มื่อนี้เขาสิพามา ดึกเบ็ด นี่
ไหนวะ ขวดน้ำเปล่า
ส่วนผสมจากเซียนตั้งครับ นี่
เอาอันบ่มีแก้วบ่มีหยังติ
มีอยู่มีอยู่ ใหญ่บ่ไม่อยู่
อันตั้งกันกุญแจรถดิ
ไอ้ตั้งเห็นยังครับมื่อนี้
ผมเมียครับเมียครับ
เว้าเนี่ยคือจังพิธีก่อนนะ
โอ้ยบอกว่าเป็นเนาะ
มีอย่างนะครับนี่ข้างในนี่
เมียครับเมีย
เนี่ย
เมีย
เนี่ยครับเนี่ย
ครับเนี่ย
ผสมเมียครับผมมีห้ำครับ
ฮะโอ้มีฮัม เอามาให้ใส่ครับฮัมนี่
ร้านครับร้าน
<laughs>
คือถ้าบอกเขา เบิ่งวิธีการ
มีอย่างนี้ครับนี่นี่
สมเมีย
มีห้ำมีขนมปังครับ
โอ้มีฮัมขนมปังอีหยังอีก
ปังมากครับผม นี่นะครับอย่าถามต่อครับ
มีดก็บ่เข้าบ่เข้าเลย
เฮ็ดหยังครับบัดนี้คือไปเล่น
จนได้ฉีกเอา
ผมครับ
ฮัม อันนี้คนบ่ครับคนให้มันเข้ากัน
สมมันเขาแล้วนะ นะครับ
โอ้ ฟังซ้ายมือ โอ้ย่างเนี่ย
ไปแล้วอาจารย์กู
โอ้บรรยากาศดีนะครับหาดแม่ย่านาง
เขาคือมีหอดลวดปะ
นอนบ่ต่างมือ
เฮ้ยค่านี้มึงเลย
นอนบ่
เข้าใจ
นอนนี่
ไม่ได้ดอก
ไปกันเด้อเพื่อน จมเนี่ยหันจมเนี่ยหัน
เชื่อเลยมัน
เบ็ดจมเนี่ยหัน
มึงมึงนี่ถือแต่เบ็ดงานความอยู่
จมเด็ด
เซียนเลย
เสียนไง
จมเนี่ยหัน
ย่าน
แบ่งเบิ้งเด้อแบ่งอันนี้
ไปใส่เบ็ดครับมาดิเฮ็ดเหยื่อเรียบร้อยอ่าอันนี้
โอเคครับเอา เอาเด้อ นี่
จานเบ็ดนะครับ
แคบเด้อครับ เฮ้ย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 เบิ้งก่อนเบิ้งก่อนอย่าเผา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 
<laughs> เนื้อก็สิใหม่พวกเนื้อเอาบัดนี้
เอาคือว่าให้กูลงไปนำเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นแบ่ง
กูก็อยากไปตกเบ็ดเด้
ปัดแล้วปัดแล้ว
โอ้ทางลงชันนิดนึง
ได้ล่ะอาจารย์กู
อันนี้มาใส่เบ็ดครับฟังฟังขวาเป็น โอ้เป็น เป็นพี่นกครับพี่นก พี่นกใส่เบ็ดอยู่ครับ น่า
เย็นนกเย็นนก
เบิ่งจากการดึงน่าจะเป็นพญานาคตัวหนึ่งเนาะกำลังที่ขึ้นมา น่าจะตกได้พญานาคนะครับ เบิ่งจากวิธีแล้ว
ดึกแล้วดึกแล้ว
บรรยากาศดีนะครับน้ำตก สวยมาก
เหยื่อใต้น้ำเป็นบ่ล่ะ อันนี้มันเหมาะสำหรับแบบนี้ ไปครับไปไงครับ
เป็นไงครับพี่นกเป็นคือบ่
บ่คือครับ
บ่คือเอาคือได้คือได้กู้เบ็ดแล้วนี่ ฮะ คือได้กู้เบ็ดแล้ว
ผมมีป่าวะ
ใส่เงียยังครับเนี่ย
เหยื่อปลอมครับเหยื่อปลอม
เงียปอบนะครับโอ้แปดโมงโงนะครับมองนี่ แปดโมงโงเนาะบ่กินเนาะ
มโง่ดิ บ่กินเลยนะ
อ่าไปอีก
เล่นซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่เงี้ยไปเรื่อยเดี๋ยวลูกเบียด
นี่มาเบิ่งของแท้ครับบ้านนี่ของแท้เนาะ เฮ้ยใส่หมวกบ้านที่ไปขี่ม้านะครับสองคนนี้
คือเลยเหรอเนาะ เฮ้ยหมอนกไหม ไม่คือได้เหรอนก
อ้าวจานเบ็ดจานเบ็ด
อย่าฝ่าดื้อ
ใส่เงี้ยยังครับจานเบ็ด
ใส่เหยื่อบานาน่าครับ
โอ้บานาน่ากล้วยบ่ครับโอ
แมนครับ
้
บานาน่าแมงกีซอนครับผม
น้ำเลยกู
ไอ้ตั้งที่ไหนครับตอนนี้
นั่งเฮ็ดแนวนั่งครับ
กำลัง
โอ้นี่ครับของแท้เนาะ
ของแท้ครับผม
ยาวมากเลย
ของแท้
ไอเบ็ดบักบักนกมันกวนเบ็ดบักห้าดิ
มามามาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนมา บอยกูเล่นก่อน เล่นเล่นเลยว่าบอลนี่
เขามีวิธีเลือกหมายไงครับมองไหนป่าอะไรดิ
เลือกเดาครับผ้ามูผ้าม่ามึงได้ก็ ตรงมาครับ
โอ้
ผมมาบ่ได้ครับเอาหน้าหมด
มองไหนมันยืนได้เอาเลยเนาะ
ปัญญาแม่นั่นหรือเบียด
วันนี้
มันตัดเป็นบ่เนี่ย
ก็ใส่น้ำวะ
อ่าเฮ็ดหยังครับไอ้ตั้งตอนนี้
น้ำเนาะ
ไอ้ตั้งเฮ็ดหยังตอนนี้
ตั้ง ครับก้อยน้ำบ่เบียด
เอากระบอกเพื่อนนี้เฮ็ดหยังนี่
นั่งก้อยเงี้ยครับผม
โอ้เอาน้ำใส่ให้มันเป็นหยังครับนี่
ให้มันจับตัวครับ
อ๋อครับ นี่ครับดูวิธีการปั้นนะครับ
มันเหลียวดิเบ็ดต่อบ่ต่อยมันเหลียว
เงีย นะครับเงียภาษาอีสานเอิ้นเงีย
มันลงไปมันแตก
ภาษาไทยเอิ้นหยังครับ
อะไรนะครับ
จานเบสครับครูภาษาไทย
ภาษาไทยเอื่นว่า <laughs> เขาภาษาไทยอหย่างนี่ บ่รู้
ภาษาลาวเอิ้นเงียนะครับภาษาไทย
เหยื่อ
เอิ้นหยังก็บ่รู้นะครับ
เอื่นเหยื่อนะครับ
เหยื่อบ่
โรงเรียนนะครับเหยื่อ
นาระเบียดแบบนี้นะระเบียด ยังไงเลย
โอ้เฮ็ดใหญ่นะครับ
นี่แหละครับลงไปมันแตกครับ
ที่ให้ป่าสวายวะนี่หรือป่าสลามใหญ่บ้านนี่
พญานาคแล้ว
โอ้
ไม่เห็นอย่างไรไอ้นก
โอ้ยแล้ว
เขาบ่กินเลยวะเอา
มื้อนี้
สร้างว่าเนาะมึงก็สร้างว่าเนาะ
เมื่อกี้ผมเรียกไปตีกว่าได้กูของแท้ได้เลย
มื้อนี้สิบตัวพอป่ะครับ
โอ้ย
ตอนนี้มีโฮมมีต้นนี้
อยู่บ่ล่ะ ยิบตัวนี่ ไปเอาอย่าเอาไร ตัวมัน
มีปากจังได
เอาไปเบิดเลย
อ่า ตอนนี้ไอ้นกย้ายไม้นะครับย้ายไม้แล้ว
สิมาหยาดเบ็ด
มาน้ำมูแล้วครับจาก
หยาดเบ็ดหมู่ครับ
โอ้ยอย่าพาดูเรื่องมึงกวนฟางเลยมึง
จากที่แรกไป ไปก้อนมูเนาะ ลงมาได้ก้อนมูครับ
มีญาติหมู่แล้วครับบัดนี้นี่
อ่า
ญาติเบ็ดหมู่แล้ว
เออบรรยากาศดีครับ
เมียบ่กอเลย ต้องไปแตกไว้เลย
ตีไปฮอดโขดหินเป็นตายอยู่วะ
นี่ไง
ก็ถึงว่ะ
โอ้ ใช้เวลาอย่างน้อยนะครับในการปั้น
แต่กูตีดิก็แตกเลยนี่
อืม
แต่กูโยนนี่ก็แตกหมดแล้วดิ
อันตัวนี้เลย
เบิดทางแล้วกูว่าเบิดมือ
เบิด
มันก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นแหละโนว่าครั้งเดียวมันบ่พอติ
ที่ได้ได้ตัววะ
บักได้ที่มาเฝ้ากูว่าบักได้ที่มาเฝ้าอยู่นี่
ย่างไปอีกได้บ่นี่
บ่มี
ย่างไปอีกได้บ่
มันก็ย่างไปติล่ะย่างได้อยู่ไปดิเอาเดี๋ยวจะเป่าเด้อ
เอา
ไปฮอดพุ่น
เตรียมตัง
อ่าครับเรียบร้อยครับเงียครับ
นึกครับ ตายแล้ว
อืม
อู้อันบักใหญ่เลยครับ <laughs> เงีย
นี่คือหำคนเห็นนะครับ
วันที่ตกพญานาคนะครับใหญ่ป่านนี้
โอเคสักวัน
อ่า
มันมีด่างบ่วะ
เบิ่งครับวีเอิงครับวิธีการซิดเบ็ดเนาะ ขอให้ตั้งเนาะ
แตกว่า
ครับครับไปครับ
เอ อ
ไปครับ
ครับมันสุดสมีครับผม
ตอนนี้ก็รอนะครับรอ ขยับไปขยับมาเพื่ออย่างครับ
จะให้เห็นมันลงน้ำ
อ๋อ
ไปหนึ่งจ้า
ไปเสียมือ
อ่าต่อไปเป็นจานเบสนะครับ
ใกล้ๆกันเนี่ย
จานเบียดหนองคาย
จานเบสหนองคายนะครับมาเลยหนองคายครับเป็นนี่
โอ้โห
โอ้ สิด
สวย
โอ้ไปไกลนะครับรอบนี้
ปิดหน้าลอกเลย โหดปะนี่งึดงึด
อืม
บ่ต้องบ่ต้องดึงมาได้เบ็ด เออ มันตึงเลย
มาจากเบสสามบ่
นั่นจบ
แล้วขั้นหนึ่งญี่ปุ่นบ่
ระว่างนี้นะเบ็ด
ถ้ามันติดที่เป็นยังไงครับเนี่ย
มันติดกะ
จวดแล้วครับ
มันติดติดด่างพระเจ้าก้อนเนี่ยครับ
เออวะ
ถ้า
มันสิพันกันบ่
ถ้าป่ามากินมันที่เป็นยังไงครับ
ว่าแม่งดังหรือเปล่าวะนี่
โมเมนโมเมน โมเมนโมเมนด่างน้ำมันไหล คืออยู่คืออยู่นี่ละ
อ่า ไอ้ตั้งบอกว่าคืออยู่นะครับ
คืออยู่นะครับ
คืออยู่ที่แปลว่าบ่คือแบบไหนนะครับ
คืออยู่ที่ไปเอามาได้
นั่นละจริงๆเลย
อ่าตอนนี้ตอนนี้เฮ็ดยังครับ
ตาครับบัดนี้
อ่าบันครับ
อ๋อถ่าก็คือสั้นสั้นเบ็ดไว้แบบนี้บ่
ตาอย่างเดียว
นี่ครับบักใดที่มาเฝ้ามาเฝ้าเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไป
บ่เผาเด้อ
คือเป็นซิเบ็ดเรียน
มานี่ มานี่มานี่มานี่
อิหยัง
ไปเลยล็อกไว้ ยามมึงดึกไปนี่มึงก็ปล่อยเอาอย่างที่มาปล่อย
ลองกันสิ อย่าได้อย่ากวาหมูเด้อถอยก่อนสอก
เอา แห้งแห้งเลย ปล่อยแห้งดึกไป
ไปไปอย่า
เออ
เออ ดึงขึ้นดึงขึ้นอันนั้นมันนี่
นั่น เห็นปะล็อกขึ้นล็อกขึ้น
บ่แม่น ล็อกขึ้น
มาเล่นนี่
เออล็อกนี้
เออ เออ
เก็บให้ถึง
มันได้ไหน
ตรงกันสิ
เออเสียบเห็นพอแล้วนั่นมันก็ลง
ตัวนี้คืออย่างนี่ตั้งบอกได้นี่
ใส่
นี่อันนี้
มันสลับ
สำหรับแบบใด
เดี๋ยวไปนี่ตั้ง
ไปเลย
ล็อกไว้อยู่อ่ะ
ไปเลยมันเนี่ย มันก็ว่างเลย ที่มีป่าพอนะเออเบ็ดแต่ญาติเล่นนี่เบ็ด
คันนี้นะที่กิน
เบื้องหลังแน่เบื้องหลังแน่จาน
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนเชื่อกู
มาอีแง่งกูเรียนกูสิเรียน
เรียบร้อยแล้วครับว่างเบ็ดแล้วครับสามคันครับ ว่างเบ็ดเรียบร้อยแล้วสามคันนะครับเดี๋ยวรอดูผลงานของเรานะครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็เหลือไอ้นกเนาะไว้ผู้เดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเซียนที่เก่งกว่าหมู่
เล่นมากนะครับผม
อ่ะ ตอนนี้เขาไปใส่ครับระหว่างรอ
รอรอไปเติมพลังครับ
เติมพลัง
เติมพลัง เติมเนื้อครับเติมเนื้อ
นี่ครับ
แต่ว่าน้ำพันธุ์ผสมกับน้ำโคกนี่มันสิแซ่บเด้ ผู้ใดก็สั่งมาลองซิมเบิ่ง คันเชื่อเด้อครับ
โอ้มื้อนี้เรามี
เมนูบ่
เมนูหยังครับคิดโอ้แต่แซ่บเด้อดิ
มื้อนี้เมนูจากอาจารย์ตั้งครับมื้อนี้
อันนี้ยังครับ
นี่ครับ อันนี้คือ
นะ
เนื้อลาย
อืม
เนื้อลายก็คือเนื้อ
เอาเอามาเฮ็ดหยังกินครับอันนี้
ปิ้งย่างแหละครับมื้อนี้
อ๋อ
เนื้อบักโบ้
เนื้อไอโบ
อันนี้โอ้อันนี้หมักเรียบร้อยเนาะ
อันนี้มาเรียบร้อยครับจากอาจารย์ตั้ง อาจารย์ตั้งใส่หยังนะครับนี่
อืม
หลายอย่างครับ สมุนไพรบ้านเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชานะครับ หลายอย่างครับ
เขินกล่องขึ้นมา
ทั้งเกินกล้องทั้งกันจักเทื่อ
ว่าเดาไปทั่ว
เขาเป็น ทางไหนต่อวะห้าสิบสี่สี่เบ็ด
โอ้ อันนี้ ย่างเนื้อป่ะครับเนี่ย
เนียนครับเดี๋ยว้
โอ
ว่ามันสุกแล้วเอาแม่มรด
บ่มีน้ำล้างมือเนาะล้างล้าง
เอาล่างอันนี้เลยเอาหน้าอันนี้เลย
ล้างเลยเนาะ
เมียมันห่อนวะอันนี้ขอเด้อ
โอ้น้ำแข็งแม่ตะเกียแต่ว่า
เอามาปาดโชว์เอามาปาดโชว์หน่อยเสีย
นี่ อันนี้คือมีเนียมแล้วนี่
ปาดโชว์กล่องเลย
นี่เบิ่งครับพี่น้องโอ้เฮียสนอกู
เอาไหม
โอ้อย่าเด้ออย่าเด้อนี่เบิ่งจากอาจารย์แบงค์เป็นขั้นตอนไป
มึงครับวิธีปาดเนี่ยเอาเอาอะไรแม่ที่ละ
มันมันหวานมันหวานใจเย็น
โอ้โห
หวานมันหวานเอาว่างไว้นี่สักก่อนเออฮะ
เออ
อย่ามาใกล้เด้อมันนี่
วิธีการปาดเนื้อนะครับเราต้องเบิ่งเส้นเนื้อก่อน แล้วเราปาดขวางมันนี่
เป็นยังเขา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 ปาดเขาปาดไล่ตรงเลยป่ะครับอาจารย์แบงค์
มีดบ่เขาครับผม
ปาดไล่ตรงปาดไล่ตรงมันสิหยาบ
มันบ่สุกแน่นอน
เบิ่งความมีเดียมแล้วนี่
บอกผักเสียจานเนี่ยโอ้สุกกับจานดีแน่
อืม
อืมมีพอเขา
เออมันได้อยู่นี่ ได้อยู่พอดีนุ่ม ตั้งเมื่อเอามีดไม่ใส่
บ้านพุ่นล่ะ
เอาเอาไปกินพุ่นบ่หรือเอาไปกินนี่กินนี่บ่
กินใส่
นี่แล้ว
เอากินนี่เด้อสัน
ให้เด็กเฝ้าเบ็ดมันเฝ้าอยู่ผู้เดียวแหละ
มักหลาย
มักหลายเฮ็ดเป็นว่าจะดึกเป็นละเขาสอนละ
อืม ดูความดูดูดูความเลือดครับความฉ่ำครับ
โอ้ มีเดียมเรียกับบ่สุกต่างกันหม้องใดครับ
ฮะ
อย่างอ่ะ
เสียนยังได้มันเสียบแดด
ฮ้อน
โอ้
แสบแดด
เดี๋ยว
มาแล้วครับ ได้ยักตัวเนาะ
มา
สิบตัวนี่แหละครับ
มาเติมน้ำท่อมนี่มันยังมาห่อนแดดแล้ว
โอ้
ตัวนี้แหละครับ
โอ้น้ำพันโอ้ยยุง
ตามหมู่มาติดๆเลยนะครับเมื่อกี้
อู้เนี่ยไหมเป็นสิวะ
เอาหมวกกับเสียกันแต่เสียบอยู่
โอ้ จานตั้งครับจานตั้งอ้าไอ้ตั้งไอ้ตั้ง
เอ้า
โอ้ของแท้ตัวละ
เป็นยังไงครับ
นี่ครับ
ครับ
แต่มีดอยู่กับหัวละ
มีดแมวแต่มีดยังบาดบ่เข้า
ว่านั่งยีใช่ไหม
มีหินบ่
นี่เอาไปยัง
นั่น รับหินนั่น
โอ้ไปรถถีบหมอนี่ไปรับให้เบิ่งดูไป
มามาสิรับให้ดอก
วูบ่ได้กินดอกกู
ตอนนี้จานแบงค์ได้กล้ามนะครับ
บ่เชื่อกูทีเดียว
กล้ามขึ้นแล้วนะครับ
ไปรับหิน
เบิ่งอาจารย์เป้ครับที่นี่
ตอนใหญ่เลย
อาจารย์แบงค์ปาดได้การอยู่
เอาอยู่สิ ฮะตอนนี้แหละ
เอาอยู่นะ
นี่ครับ
เอาขึ้นอยู่
ตัวซื่อ
คุยครับโชว์กันโชว์กันครับโชว์กันโชว์กันครับ หาใส่ว่าไรเนาะหมองนี้นี่หมองเดียว
ใช่ไหมครับ
นี่ครับ อาจารย์แบงค์ซอยต่อไปครับ
ผสมน้ำโคกป่ะนี่
อันน้ำพันครับน้ำพัน
เออสมโคก
น้ำพันผสมน้ำโคกครับ
บ่ฮ้อนแดดได้กินอันนี้
เอาโยกินโย
ใส่คุยบังดูคุยบังดู
บ่ฮ้อนแดดเด้ ยืนได้เบิดมือจักหน่อยกินหลายๆปีนเสาไฟเลย
อยู่กลางน้ำมันนอนอยู่เนาะ
น้ำพันเหรอ
บอกขึ้นมาบอกขึ้นมานะอยู่กลางน้ำเนี่ยพี่โอ
เออ
เฮ้ยกินแต่ผักบ่ได้ดิ
คือแบบมันหน่อยเบิด
นี่ครับบรรยากาศของพวกเขา
ผักแพงสัตว์ ผักที่แพงกว่าเนี่ยอีก
บ่อันนั้นนะ โอ้ดูดูชิ้นนี้
นี่ครับ
นี่ล่ะ
ผมแตงบ่ทงละเศร้านี่บ่
ดูชิ้นนี้นะครับ
ถุงละสิบเมนู
หาไหนไม่ได้นะครับที่นี่
อืม มีดไหม
มือมือสั่นหรอวะ
ไม่สุดยอด
อืม
แต่กับ
หอมเนื้อปะ
แมน ทั้งวางรู้จักใครเอาขี่รถจอดนี่รู้เสียงได้จังบาท
ได้เด้ ลงข้างล่างได้เด้มันสิมีหม่องลงอยู่
นี่ครับจัดเปะ เอาแล้วครับบรรเลงแล้ว
นี่เด้อ เดินเด้อนี่
อ่ะเอาพักไปสำนีสักวันนะครับเดี๋ยว
เอาเอาเอา
เอาแบ่งน้ำมันเคยขึ้นมาหอดผีบ่
ผมเจียน
ถ่ายถ่ายถ่าย
น้ำมันเคยขึ้นมาหอดผีบ่
เอานี่นี่นี่ครับ
นี่นี่บักแบงกินนี่
นี่ครับของแท้ครับ
ข้าว ข้าวหมูโอครับผม
คุยครับที่นี่
อืมเบิ่งคำโอ
เดี๋ยวอืมคน
อืม อืม
อืม
อืมเสียงกรอบ อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับอันนี้
แกกรอบแขวหักมั้งครับ
อืม แซ่บครับอืม
อ่ะเขาเขาพักไว้แค่นี้สักวันนะครับคนไทยก็อยากกินด้วยกัน
ครับ ตับสด
กินนะ
ฮะ
กินนะ
จิ้มอยู่ <laughs> ได้ก็ได้ให้บายเนี่ย เอ้ย บ่เคยกินนะครับเทื่อแรกเทื่อแรกเห็นแต่เขากินใน ในเฟซเนาะเห็นแต่เขากินในเฟซ
นี่นะครับบ่ล่าง ยาก
เป็นไงเป็นไง หวานบ่หวาน
คือครับในการเนี้ย
A few moments later.
โอ้
ปื๊ด
นะครับเซียนเซียนตั้งนะครับ
เขาตัวเนี้ย อย่างมาเซ่นี่
นะครับ
เดี๋ยวเนี้ยมาห้อยก็ได้
ปาดวะ
หาแนวห่อยเนี่ยบางนี่กับป้าด้วยอยู่
มึงฟันกู
เฮ้ยมาเถอะวะ ได้ปลาแล้วเฮ้ย
ผลงานมันนี่ครับพอใจครับผม
โอ้ยได้อยู่ตัน
เฮ้ย
<laughs> ได้ทุกอันวะ
ได้ได้ได้
ของจริง
นะครับเซียนแบงค์นะครับเซียนแบงค์
เฮ้ยเสียนแบ่งว่ะ
เซียนแบงค์ครับอย่าไปดึงอย่าไปดึงอย่าดึงอย่าดึงสู้มันเอ็นขาด ปลาน้อย
ไม่ผู้ใดสิลงไปเอาบัดนี้
ขึ้นมาหมุนขึ้นมา
เมื่อไหร่มันติดอันนี้
ได้การอยู่ครับได้การอยู่ครับ
เออปล่อยไปปล่อยไปก่อน มาถ่ายมาเดี๋ยวดิ
มามา เซียน เซียนโอไม่แต่เซียนว่ะมานำกันโอ้ได้ปลานี่วะ
บ่มีหม่องไกลคุยไม่ใช่ว่าแม่
เป็นตัวต้มยำเถอะวะ
ปาด
ปาด
มันไหวด้วยนี่
เบิ่งปลาครับเบิ่งบักความบักเอฟ
ปาด
ซ้ำกะติกครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วน้ำแน่น้ำแน่ใหญ่กว่าตีอีก
ต้มยำมือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วออกไปก่อนเด้อ
อื อ
เออ หมานอีหลีเปล่า
ปาดบักเอฟ
อี พี นี่เอาคักอีหลีวะ
นี่แหละ
แค่เปิด อี พี แรกนะครับนี่ จับจับอันนี้ยังมันนั้นแบบ
เอ้ยยอดแท้วะ น้ำแข็งน็อกเลย
เออว่ะ
น็อกน้ำแข็งเลย
นี่นี่ซื้อซื้อน้ำแข็งย้ายย้ายอัน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีอยู่มีอยู่ในถังน่ะมีน้ำแข็งอยู่
ไกลๆนี่
มาดว่าบ่คิดว่าสิมีอ๋อ
ขันบ่เบิ่งเบิ่งหันในที่เบ็ดเบ็ดไปแล้ว
นั่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เด็ดไปอีหลีแหละ ย่างมาพอดีเนาะ
คนมันบ่หลายเนาะ
นี่แหละ
นี่ติดจะโดนแล้วนี่
มาเพื่อนมา เดี๋ยวดู
อืม เบิ่งครับขนาดเบิ่งขนาด
เอา
เป็นไปเบิ่งขนาด
ระวัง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 เลือดแตกนะครับ
ปา ด
ระวังเลือดแตกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวน้อยก่อนนี่
มาไหมนกเอาเอาเป็นวะ
ตัวน้อยปล่อยมันหลุดบ่
ปล่อยรถปล่อยรถ
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิด
เอาเบิดวะ เอาเบิดวะ
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิด เอาเบิดเลย
อันนี้เอาไปปิ้งนี่ตัวนี้
หัวก่อน
นี่ตัวนี้กินได้เลยนี่
ป๊าบ
ไว้มันเอ็นมันไหลครับมึงเปิดมันสิเอ็นมันสิไหลมึงเอานิ้วมือพร้อมพร้อมสิปล่อยแล้วนิ้วชี้มึงนี่ จับไว้ขังไว้เออจับไว้เด้อ เปิดอันนี้วางปึ๊บ มึงก็เวียงเลยมึงเวียงไปปึ๊บมึงปล่อยพุ่นไปนั่งพุ่น เออ มึงแห้งเลย
อ่ามึงติด
เดี๋ยวว่า
ติด
ปล่อยมา
โอ้ยกู
<laughs> ได้ปลาสละซีดไปละ นะครับเอาละครับ
แห้งเลยเด้อปล่อยปล่อยมึงเหนียวน้ำอย่าลืม สวย เออมันกินมึงแล้วแม่ง
นี่ล่ะมันกินน้ำมันสิละกูวางแผนไปแล้วห้ามึง
ได้ยี่เท่าไหร่
โอ้ปเก็บเด้อไม่แข่ไหม
ครับครับมาครับอ๋อได้แล้วนะครับ เบ็ดของเซียนแบงค์
แม่งมันมางานผม ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูปล่อยมึงให้มึง
ดูครับวงสวิงของ เซียนโอเออ
ไอ้คนคุณบอก
นู่นก็ได้ แห้งเลย
เอาเอาเอาโชว์ครับ
เตรียมปล่อยเด้อรีบปล่อยเลยถ้ามึงเหวี่ยงไปแล้วนิ้วคีมึงอะ สวยเออ ไป
จม
โคตรไก่
บรรยากาศนะครับสี่โมงแรง
เปลี่ยนไหมบ่แบ่ง เปลี่ยนไหมบ่
อากาศดี
คืออยู่ตั้ง ทั้งตีว่าไก่ความนะ
งานตีไหมขึ้นมาไหม
คนเริ่มหลายแล้วครับ คนมาตั้งแคมป์
A few moments later.
ขณะรอนะครับ
โอ้ฮ้อน
นะครับว่าไงครับกล้อง
ฮ้อนฮ้อนคัก
ตอนนี้ขณะรอครับ กินเนื้อไปก่อนนะครับ <laughs> ก่อนที่ได้กินปลา
ปลา
กินเนื้อมาก่อนนะครับ
ปลาตัวใหญ่ครับผม
นะครับ
วาสนาเนาะมามื้อแรก
คันเบ็ด
บ่เคยดึกเบ็ดจักเทื่อหมานนำบักเป้นี่ว่าสัวเป้หมานกว่าหมู่แล้วว่า
กันเปความนะ
เปดวงดีว่ะ
เดี๋ยว
ว่ามันหมานทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเรื่อง
หมานทุกเรื่องนะครับ
มาทุกเรื่องเลยว่ะ
เรื่องยังเนี่ยอะไรไหมเนี่ยเรื่องยังไง
ตอนนี้ สี่โมงกว่าแล้วนะครับ
ของจันวะ
เริ่มเก็บแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เบิ่งแล้วเนี่ยที่ได้ตัวเดียว
ตัวเดียวกับคุ้มแล้ว คุ้มแล้วมัน
ผมอยู่นี่นี่เขามาสวยปะนี่
อันนี้เป็นเสบียงนะครับเสบียง
คุ้มคุ้ม เอาอีกอยุบอ่ะนี่
เอาอีก <laughs> เอาอีกรอบนึงพอเลย
เออไปกูปั้นแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับในหาด
ปั่นเหนียวๆเลยเด้อเดี๋ยวเบียด
คนเริ่มหลั่งมาเยอะแล้วนะครับ
เยอะ
นี่เป็นเบิร์ดเอา
เดี๋ยวนี้คืนคนมันหน่อยตัว คนมันหลายคน เฮ้ยคือบ่เร็ว
ไปตีมองหุ่นวะ น้องมึงบอก
ว่าต้องตีเฉียงมันนี้กว่านี่มองหันมันเลิกนี่
เออ
เฮ้ยตีไปนี่ไปเลย แม่นบาวัน เฮ้ยงานบ่เร็วคือเป็นสั่นเฮ้ย บ่คือว่าสูตรนี่
เอานี่แบงค์
ไกลๆเด้อ
นี่นี่นี่กูเอานี่เอาตั้ง
เอาโยนเลย
เออเอามันนี่กูปั้นเออมึงปั้นซะนะ
เอาไกลๆเลยเด้อเอาพูดไปทางพุ่นแล้วเบียร์พุ่นทางพุ่นกลาง
กูพุ่นเด้อ กูจะไปพี่เด้กูจะไปไล่นี่เด้นี่
ครับ โยนอีกแล้วครับโยนอีกแล้ว
ไปปั้นต่ออันนั้นน่ะ
ครับจานตั้งครับ ปั้นขึ้นมาที
อ๋อ อ๋อ เป็นแนวนั้น
โอ้ยกว่ามากเลยแม่ง
เป็นแนวนั้นแบง
ติดวะติดวะ
ปิดแล้วเนาะ
ตีตัวแม่ง
ติดกล่องวะ
แม่แม่งลองกว่ามากขนาดครับมันบ่มีสายทั้งเตะเขาก็ออกไปเรื่อยแล้ว
บอบ่แม่นมันลงมันตกน้ำเมื่อกี้
มันล่มมันล่ม
เอาดิ
ตกน้ำเมื่อกี้
มันตกน้ำของยานมึงเห็นมัน
กลัวมัน
ไปแล้วเด้อไปดิ ไข่ไก่แน่เพื่อน
เอาเลย
กูย่านอยู่ว่ะ
อือนี่ละอันละมองมันกิน
มองหุ่นเลย
เนี่ยมึง รอกู ไปนกมา ล็อกไปนี่ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วล็อก แล้วเราบอกไป
อู้ยอันนี้เป็นเสียบ
ตั้ง อยากอยากเรียนแล้ว
บอกว่ามัก
เป็นไงครับ ไอ้นกไหมเนี่ย
สุดยอดครับ
อิ่มปะ
อิ่มครับ
ต้องทำมาอิ่มบ่
กินอยู่ผู้เดียวครับ
ตกป่านะครับไม่นี่แต่ว่า
อิ่ม
กินเนื้อนะ <laughs> ตกป่าไม่กินเนื้อ
มา
ไกลเด้อจานครับครับครับได้ครับได้ครับ เอาไว้นี่เราไม่ต้องหมุน
ตั้งนี่สิเหยียบนี่ตั้ง
มันบักแง่จ้ะเอาไว้นะ
อ่ะดูลีลานะครับลีลา เทพนกนะครับเทพนก ฉายา
โอ้มันเยอะเออเอาไปทางคุณไปทางคุณเด้อเร่งไปทางคุณเด้อ
ว้าย
ไปเลย
ฉายาเทพนกนะครับ
เทพนกซ่านะ
ก็เร่งกันเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหนักเด้อ
เออนี่ละสวย เออนี่ละ นี่ละพอแล้ว มาสั่นๆว่ะ
สั่นบ่ได้ได้นกอันนี้
ลงท่านนี่เปิดหน้าลอกอยู่
ได้ว่าได้เฮ็ดไหมเนาะ
ไปเร็ว
ว่า
แห้งๆแห้งหลายๆไปเลย
โอ้พอบ่ได้
โอ้กอเว้ย
เฮ้ยมาเกี่ยว
ไปเลยไม่เกี่ยวดอก
มึงอ้อมหัวมึงเทื่อนึง
เอาละ เออ
โอ้
มันสุดแล้วมันสุดแล้ว
ปล่อยปล่อย
แตกแตก
ปล่อยเออล็อกเออพอแล้ว
มาแล้ว
เท่านั้นล่ะ
จริงๆ เนื้อแซ่บๆ เดี๋ยวมันเขาฮ้อเลยมัน
โอ้เออ มึงจะไป
อยู่แล้วคนนี้เป็น ของแท้เอาอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวเซวะ
ต่อกันว่า เฮ้ยว่าอะไรเนี่ย จับคุณได้เลย
<laughs>
เอามาเอากลับมา
คาถาแยกร่างวะ
ว่ามันแห่อาหารป่าเถอะ
พอแล้วครับมันมีพอแล้วครับ
เมี่ยนบ่บัดนี้
เนี่ยนะครับผมแบบ
นะครับ เก็บแล้วครับบัดนี้
เด้อบัดนี้ ว่าปีหน้าฟ้าใหม่เด้อครับบัดนี้
โอ้เดียวเกินพอแล้วครับ
มันเก่งแล้ว
นี่ครับ
เป็นไงครับผลงานมื้อนี้ไอ้ตั้ง
ครับผม
ก็นะก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับวันนี้
อ่า เป็นยังไงครับได้
เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ กับปลาสวายของเรานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปลาสองตัวของเรานะครับ
ไปแล้ว
ยังไงมันก็ เป็นครั้งแรกที่พวกเรามานะครับ อี พี
ครั้งแรก
ผลงานนะครับ
มาเนิ่นนาน
ขนาด อี พี แรกยังป่านนี่เจ้าสิเอาปานใดขนาดผลงานนะครับ
หนึ่ตัวใหญ่ๆนะครับหนึ่งตัวใหญ่แล้วก็หนึ่งตัวเล็กนะครับ
บอกคิดว่ามันสิได้เนาะ ห่วย
ตอนนี้เก็บแล้วนะครับ เก็บแล้ว
ที่เป็นแนวนี้เนาะ
ไป
อ่า ขยะนะครับ ขยะเก็บไปด้วยนะครับ
เป็นสิ่งที่เยาวชนนะครับ ควรทำ
บอกกีตาร์ไปเด้อปะ
อ่าครับ
กูคนเบสเองเพื่อน
เอ๊ะคนเบ็ดเจป่ะ นายอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศยามแลงของพวกเรานะครับ สรุปผลวันนี้นะครับปลาสองตัว
จับหัวจับหางตัวขึ้นมา
นะครับปลาสองตัวนะครับ นี่ครับลูกพี่สุดยอดวะสุดยอด
ครับครับ
มันบ่ธรรมดาเด้สิ
เออ
บาตัวบักได้เหรอ
ดูละตัวเทียบกับแขนตัวเบียดนี่สิไหม
ไหนวะ นี่ครับเทียบกับแขน
เอ อ
ปลาบึกเลยนี่
ง่ายเติบ
เทียบกับแขนครับ ของแท้นะครับ
ตัวใหญ่อยู่ดิ
อู้ใหญ่อีหลีเด้โมเมนต์ว่าโมใหญ่เด้ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะสรุปเป็นไงครับเมื่อนี่บรรยากาศ
นี่ครับสุดยอดครับ ความหมานของอาจารย์เป้ครับ ความหมานของอาจารย์เป้ดึกเบ็ดครั้งแรกนะครับ นี่
ไป
สุดยอดนะครับ สุดยอด
อ่ะรวมๆกันนะครับสรุปเมื่อนี่เป็นยังไงครับ
สรุปคือ ปลาอะไรนะครับ คอมเมนต์นะครับ ทุกคนคอมเมนต์เลยนะครับ ว่าปลาอะไรนะครับ
แจกว่าแจกว่าไม่
แจกส่งส่งเลยนะครับ ส่งเลยนะครับ
อ่าสรุปคือมันมันคือปลาสวายนะครับปลาสวายบึกไว้นะครับ
บึกไว้
ก็สวยๆนะครับบ่คิดว่าบ่คิดบ่บ่คิดว่าฝันว่าสิได้
ตาบอด
เป็นยังไงครับบรรยากาศเมื่อนี่
บรรยากาศก็ผ่อนคลายครับผ่อนคลายพวกเรามาจาก
ยอดครับ ดูควันครับ
ฝึกสอนเนาะพวกเราฝึกสอนเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรเล่นยามว่างนะครับ
ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเมื่อนี้เนาะ
ครับผม
เมื่อนี้เขามาตกปลาอยู่ไสครับเมื่อนี้
มื่อนี้ตกปลาอยู่ที่ไสเกาะ
พอไหม อ่า
หาดแม่หวานนะครับ
แม่ยาง
เออหาดแม่ยาง
น้ำตกแม่ยางบ่
น้ำตกแม่ยาง
กูว่าติดตามมึงเหรอ
แม่ยางหรือแม่ย่านางเอาดีๆ
บ่หูแล้ว
แม่ยางแม่
แบ่งมิติ
แม่ยางแม่ยาง
เออหาด
แบ่งมึงเขา
แม่ยาง
แม่ยางนะครับ
คักบ่
น้ำตกแม่ยางครับ
อยู่ที่ไหนครับ น้ำตกนี้
อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ
อยู่แถวเขื่อนลำ
อ่า
อยู่ที่
ปาวครับ
ใช่ครับเขื่อนลำปาว
อ๋อเป็นน้ำเป็นปลาเขื่อนลำปาวเลยใช่ไหม
ที่ ครับ
ใช่ครับน่าจะใช่
เข้ามาในเขื่อนเลย
ดูดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆ
โอ้โหดูขนาดนะครับ
ก็ก็ถือว่าสุดยอดอยู่